นี่มันติดยางไว้ ตบมอไซค์ไงวะ
หืม
ติดยางไว้ตบมอไซค์ไงเนี่ย <laughs> ล้นออกจากตัวรถเฉียด <laughs> ดูดิ
เขาไว้กันในนี่กันในพวกขี้โคลนเข้าไปในล้อเขาไง
เฮ้ยไว้ตบมอไซค์
<laughs> มอไซค์มันชอบซิกแซกกันเนี่ย
<laughs>
ว่าแล้วพี่ใหญ่ต้องไปในซอยเราจริงด้วย ใหญ่พ่วง เห็นไหมเบี่ยงซ้ายมาเลย
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตล้อซ้ายครับ
พี่ใหญ่พ่วงเข้าซ้ายเข้าบ้านเข้าในซอย
เฮ้ยเฮ้ยไปปาดเขาไอ้บ้า ตูดก็แหว่งหมด
เออ รถเล็กอะชอบไปปาดหน้ารถใหญ่เดี๋ยวเขาก็กินก้นนะ
เออ
อ้าวไล่ไหมพี่ใหญ่โอ้พี่ใหญ่ไล่อยู่ ลง ว่าแล้วพี่ใหญ่จะลง เห็นไหม
อ๋ออุบัติเหตุ